สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ก็ชื่อเอมค่ะ วิทวัสรัตนบุญบารมีนะคะ ก็30กว่าแล้วค่ะ ปีนี้ อยากรู้ว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ตอนเด็กๆเนี่ย ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง เอาแบบที่ไม่เคยเล่าในที่ไหนเลยอะไรใช้ชีวิตยังไง ส่วนใหญ่ก็จะเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเลี้ยงแบบคุณหนูอย่างนี้ใช่ไหม แต่ด้วยตัวเอมเอง เอมคิดว่าที่บ้านเลี้ยงให้ทำมาหากิน ห้ามขี้เกียจ ต้องขยัน ต้องทำงานอย่าอยู่ว่างอ่ะ นี่คือสิ่งที่โดนปลูกฝังมาตั้งเด็ก แล้วก็ที่สำคัญคือ โดนจับทาครีมตลอด ห้ามพูดคำหยาบ เนี่ยเป็นสิ่งที่จำได้ตอนเด็ก ทำงานจะไปเที่ยวแล้วค่อยออก ต้องทำให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยได้แบบว่า spoil โดน spoil สักจะโดน spoil อีกเรื่องของนิสัย แต่เรื่องทำงานเนี่ยเหมือนโดนปลูกฝังมาสักมากกว่า เริ่มเข้าวงการได้ยังไง อยู่ดีก็ผันตัวมาเป็นแบบ อินฟลูที่เขาเรียกกันเน็ตไอดอลอะไรเงี้ย ไม่เคยเรียกว่าตัวเองว่าเป็นเน็ตไอดอลหรืออินฟลูเลย เพราะว่าโดนปลูกฝังมาอย่างที่บอกตอนแรกว่าต้องทำงาน มาตลอด ก็เลยถือว่ารับจ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็มาผลงานเลย ใช่ไหม ที่รู้จักกันก็คือภาพยนตร์ รู้สึกยังไงตอนนั้นที่อยู่ดีก็แบบ เฮ้ย ฉันได้เป็นแบบนักแสดงนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดนะว่าจะได้เล่น ไม่คิดเลยคำว่าเล่นหนังคือไกลตัวอยู่นะ หมายถึงเล่นแบบเล่นจริงๆจังๆเพราะตอนเด็กก็เคยเล่นมาบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่พอเขาแบบภาพยนตร์เนาะ มันเป็นเราเราเป็นตัวเอกเนาะ ดีใจสิ แล้วคิดว่าตัวเองเป็นดาราหรือนักแสดง แรกๆก็คิดว่าดาราแหละ แต่หลังก็เราคงไม่ใช่เนอะ ออกทีวีใครก็ดาราหมดแหละ แต่ตอนนี้คิดว่าเราเป็นนักแสดงละกัน เพราะถือว่าเราก็เรียกว่าตรงนี้มันคือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราได้ทำงานเลย แล้วตอนนี้อีก เขาเรียกว่ายังไง มาเป็นนักร้องละ มาเป็นศิลปินละ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเวนี้ดีกว่า มันเป็นการทำงาน อย่างที่บอก นี่ต้องทำงานตลอด มันก็เป็นเหมือนเปลี่ยนสายงานเฉยๆ เหมือนเพิ่มเข้ามา ก็เริ่มจากรีวิว จนสุดท้ายได้มาเป็นทำร้านเหล้า ใช่ไหม ทำอะไรนะ เขาเรียกรีวิวร้านเหล้า แล้วก็ได้มาเป็นนักร้อง ก็เหมือนรีวิวไปในตัว พอได้คนเรียกว่าศิลปินก็ได้ว้าวอีกแบบนึง ก็คือทำทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จไหมกับการที่คิดทำทุกๆอย่างเบื้องหน้าเบื้องหลัง นักร้องพิธีกรนักแสดง ใดๆ ก็คิดว่าประสบความสำเร็จนะ เอาตัวเองไปที่ตั้งนะ ไม่ได้วัดจากคนอื่นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไม่ใช่อีกนอกไม่ฟังนะแต่ถามตัวเองนี่ว่าประสบความสำเร็จทุกแบบเพราะสิ่งที่ทำอ่ะ มีความสุข แล้วก็เป็นตามที่คิดยังไหมยังเหลือไหมยังเหลืออะไรที่อยากทำอีกไหม เยอะนะ อยากทำไปเรื่อยอยากทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ไม่รู้ว่าเหลืออะไรแต่อยากทำไม่อยากทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ย ไม่ชอบ ที่มันจำเจ อ่ะเอ็มว่า part เนี้ยเป็น part ที่ทุกคนอะ รู้มาหมดแล้ว อยากถามว่า ตอนเนี้ย มุมมองความคิดเปลี่ยนไปไหมจากแต่ก่อนที่ไม่มีชื่อเสียงเลยจนตอนนี้เริ่ม มีชื่อเสียงใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับไปเป็นแบบเบื้องหลังคอยทำ เปลี่ยนนะเพราะว่า มันมีการรับผิดชอบหน้าที่เยอะขึ้น แล้วก็ มันต้องเปลี่ยนความคิดในหลายๆอย่างจาก ตอนที่ไม่ได้ทำอะไรจนต้องมาทำอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ว่าเปลี่ยน ไปเยอะเลย เขาเรียกว่ายังไงอ่ะก็ถือว่าทำมาเกือบหมดทุกอย่างแล้วก็ยังมีสิ่งที่อยากทำอีก วางตัวเองไว้แบบไหนดีกว่าในถึงแบบในจุดที่เราคิดว่า success และจะวางตัวเองไว้เป็นแบบไหน ก็คง ทำเหมือนเดิมแต่เบาลง มี บริวารมากขึ้นมั้ง แต่ต้องทำอ่ะคนเราไม่ทำงานได้หรอ ไม่มีหรอก ถือว่าเป็นคน ที่ตั้งใจมากๆเนอะถือว่าเป็นคนที่ตั้งใจมากๆกับการแบบทำอะไรเพราะนี่ก็คอยดูอยู่ เนอะนี่เป็นคนแบบ คอยดูอยู่ในทุกๆฝีก้าวเลยดีกว่าว่าเป็นคนคิดอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้าง ที่เวลาทำอะไรขึ้นมาแล้วตั้งใจแต่มันไม่ success แรกๆอ่ะหน่อย ทำไมถึงไม่เหมือนคนอื่นทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นแต่ว่าไปมาด้วยเข้าใจในหลายอย่าง ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกัน แต่เรามีต้นทุนนะ สักวันหนึ่งมันก็คงจะเท่ากันแหละ นี่คิดแบบนี้ท้อไหม แรกๆก็ท้ออ่ะ มันก็มีท้อบ้างแหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ เขาเรียกว่ามีความพยายามแล้วก็อดทนมาหมดทุกอย่างเลย ในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดเลยอะ คิดว่าเราอะ เหนื่อย อดทนและท้อแท้ในเรื่องอะไรบ้าง อยากรู้ก็เรื่อง เคยน้อยใจแหละเรื่องต้นทุนเราอาจจะไม่เท่ากับคนอื่นเลย ถ้าใน part ของการทำงานนะ มันทำอะไรมันก็ เหนื่อยอะเหนื่อยไปหมดเลย แต่ทำไงได้อะเข้าใจปะมันมีความรู้สึกนั้นแหละแต่ก็แค่รับรู้ไว้ว่า เข้าใจเขาเรียกว่าไงยอมรับ มากกว่าว่าเราเป็นแค่ได้แค่นี้นะเราทำได้แค่นี้นะอย่าไปหวังเยอะเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะแบบยอมรับดีกว่าก็เลย ได้แค่เหนื่อยเฉยๆตัดเรื่องท้อออก แล้วฮีลตัวเองยังไงอะเวลาแบบเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า เฮ้ยมันไม่ เหมือนที่คิดไว้เลยอะไรเงี้ย หรืออดทนอะไรเอาไว้แต่แบบหาวิธีนั้นยังไงเพื่อให้แบบว่า ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติได้ เงินมั้ง เอ็ว่าเราต้องใช้เงิน ก็เลยรู้สึกว่า นี่แหละคือการฮีลคือต้องทำ ฮีลเรื่องนี้ก็ต้องทำเรื่องนี้ให้มัน success ที่สุดในแบบที่เราคิด ต่อให้จะไม่ถึง 100% ต่อให้จะไม่ถึง 100% ของคนที่เขาบอกเขาพยายามแล้วก็ตาม แต่มากสุดของเราก็คือเอาเท่าที่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นเนอะ ได้มาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้เนาะ เอางี้ดีกว่า ใกล้จะหมดปีนี้แล้ว มีอะไรจะ ขอบคุณไหม พูดกับนี้ได้เลย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจ ทุกคนที่ร่วมงานกับเรา และคิดว่าจะร่วมงานขอบคุณที่เชื่อใจขอบคุณที่ ทำให้วันนี้มันผ่านปีนี้ไปได้ ขอบคุณที่ ยังมีรอยยิ้มให้กันเสมอ ย้อนเวลากันดีกว่า ย้อนเวลากลับไปได้เลย ไม่เคยถามเลยนะใช่ไหมนี่ไม่เคยถามเลยว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะขอโทษตัวเองในเรื่องอะไร ถ้าจะขอโทษใช่ไหม โอ้ยจะร้องไห้ ขอโทษที่ไม่เก่งพอ ให้ ตัวเองอะ พราว ขอโทษที่ ไม่ได้แบบ ตั้งใจ ทำอะไรเท่าที่ควร ขอโทษที่ พาคนนี้ มาได้แค่นี้จริงๆอะไรเงี้ย ขอโทษไปแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าย้อนเวลากลับอีกเมื่อกี้ขอโทษไปแล้ว ให้ขอบคุณ จะขอบคุณอะไร ขอบคุณที่ยัง อยู่ด้วยกัน ในทุกช่วงเวลา มีไม่มีจนรวยทุกข์สุข เจ็บป่วยอะไรก็ตามขอบคุณที่ ยังประคองกันไว้ ขอบคุณที่เรายังเห็นกันตลอด ขอบคุณที่ยังเป็นด้านนี้ของเรา ขอบคุณที่ยังเป็นด้านนี้ของเธออะไรเงี้ย ก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ นะ ที่ทนกัน ในทุกๆเรื่อง แล้วก็ สัญญาว่า เรา จะไปในถึงจุดจุดหนึ่งที่เราตั้งใจ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ดีใจนะที่ได้คุย กัน ดีใจที่ได้คุยด้วยกัน ก็ได้รับรู้หลายๆอย่างเนอะว่า ใช้คำว่าเราดีกว่า ผ่านอะไรกันมาบ้าง แล้วก็ มีจุดไหนที่เราต้องปรับต้องแต่ง ถือว่าจบปีนี้ได้อย่างสวยงามเนาะ อาถามเรื่องหนึ่ง ก่อนปิดละ ทำไมหน้าใสจัง เอามาด้วยเหมือนกัน ตัวนี้เพิ่งเปิดตัว เซรั่มสับปะรดช่วยให้หน้าที่หมองคล้ำเนี่ย กระจ่างสดใส จริงปะเนี่ย ใครที่มีปัญหาทุกผิวหน้าเนี่ย สามารถใช้ตามนี้ได้เลย แล้วโปรโมชั่นคู่นี้ที่ตั้งอยู่เนี่ย จาก 500 กว่าบาท เหลือ 399 บาท เข้าไปสั่งได้ในแอปส้ม แอป TikTok ทุกช่องทางเลย โอเค ขอบคุณค่ะ
บอกว่าเซรั่มของฉันเมื่อ 7 ปีที่แล้ว วันนี้กลับมาแล้วพร้อมสูตรที่เข้มข้นกว่าเดิม เซรั่มสับปะรดของฉันเองนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะ หน้าใสฝ้าดูจางลงนะคะ ชุ่มชื้นใครสนใจ 399 บาท รีบสั่งได้เลยจ้ะ